มีใน อรรถกถาท่านเล่าไว้ ในคนหนึ่งเป็นเพชฌฆาตฆ่าโจร ก็เป็นตำแหน่งที่บ้านเมืองตั้งให้เลยนะฮะเป็นเพชฌฆาตนะ เนี่ยก็เขาจับโจรมาได้ก็ให้แกเป็นคนประหาร แกก็ฆ่าโจรไปเยอะแยะเลย นะตลอดชีวิตแกทำงานนี้อยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฆ่าโจร55 ปี จนกระทั่งแกไม่ไหวแกแก่แล้วแกยกมีดแล้วมันตอนแรกไปฟันเขาแล้วคอไม่ขาดสนิททำให้เขาทรมานเลยแต่ เขาก็เลยให้เลิกให้ออกจากตำแหน่ง นี่แกก็ มานึกถึงชีวิตของแกในอดีตนะ มันก็เป็นธรรมดาบางทีก็นึกถึงคนที่ตัวเองฆ่าไปตั้งเยอะแยะ ใจคอบางทีไม่ก็ไม่สบายกังวล นี่วันหนึ่งพระสารีบุตรเนี่ยท่านเห็นอุปนิสัยในคนนี้ ท่านก็หวังมาสงเคราะห์นะก็มาที่บ้านเขา เขาก็ดีใจพระท่านมาใช่ไหมก็เอา อาหารมาถวายบิณฑบาต นี่พระสารีบุตรท่านก็ เทศให้ฟัง ตอนนี้คือจุดมุ่งหมายอยู่ที่จะสอน อันนี้พอฟังเทศเนี่ยเพราะจิตไปขุ่นข้องกังวลกับไอ้เรื่องที่ตัวทำไว้เนี่ย จิตมันก็ฟังมันถ้าเรียกว่าไม่ไปตามกระแสพระธรรมเทศนาเข้าใจไหมจิตมันไม่ไปตามกระแสท่านเทศอะไรบางทีมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องจิตมันก็ไปข้องกังวลคิดถึงเรื่องที่ตัวทำไว้ใจไม่สบาย พระสารีบุตรท่านรู้เข้าใจอยู่ นะ ท่านก็เลยจะหาวิธีช่วยเขา ก็คือตอนนี้ก็คือเป้าหมายก็คือทำไงจะให้จิตเขามาอยู่กับกระแสธรรมเทศนา นะ ไม่ให้ไปข้องกังวล พระสารีบุตรท่านก็ถามว่านี่เธอเป็นยังไงล่ะ ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกว่าผมเนี่ยคิดกังวลว่าเรื่องฆ่าคนมาเยอะแยะอะไรแต่อะไรเลยฟังไม่รู้เรื่อง ท่านก็บอกว่าเอ้าแล้วที่เธอฆ่านี่ฆ่าคิดฆ่าเองหรือว่า เป็นยังไงว่างั้น ในคนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ผมฆ่าเองกับผมไม่ได้คิดฆ่าเขาหรอกว่าถูกราชการเขาสั่งว่างั้น บอกเอ้าก็เธอไม่ได้คิดฆ่าเองก็เขาสั่งให้ฆ่านี่เป็นบาปของเธอไหมล่ะ เขาได้ยินแค่นี้เขาก็นึกไปเองว่าโอ้ยนี่เราไม่ได้คิดฆ่ามาใช่บาปของเรามาราชการเขาสั่งเราเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอก เนี่ยเขาก็เลย ตัดไปเลยนะคือเป้าหมายตอนนี้ของพระสารีบุตรก็คือทำไงให้จิตของเขาเนี่ย ตัดกังวลอันนั้นออกมาอยู่กับกระแสพระธรรมเทศนาได้จิตของเขาจะได้เป็นกุศลและสามารถใช้ปัญญาคิด ได้ความรู้ความเข้าใจแล้วเพราะตอนที่เขามาฟังธรรมเนี่ยเขาจึงได้เกิดความรู้ความเข้าใจอะไรเลยทำให้จิตดีไปเลย ปรากฏว่าคนนี้พ้นนรกไปได้เลย อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเป็นเทคนิคกันแค่เนี้ย น่าเอาไปใช้ได้ นี่เป็นตัวอย่างก็หมายความว่าจิตของคนเนี่ยมันไปทำกรรมซ้ำคือเราทำกรรมไม่ดีไว้แล้วแล้วเสร็จแล้วเราไปหมกมุ่นไปคิดข้องขัด ติดใจอยู่กับไอ้บาปนั้นเราก็ไปแต่งมโนกรรมที่เป็นบาปซ้ำเข้าไปอีกใช่ไหม ทีนี้ท่านก็มาช่วยเนี่ยกัลยาณมิตรมาช่วยเนี่ย มาช่วยที่จะให้จิตมัน ไปหาอารมณ์ใหม่ที่มันดีได้ จิตมันไปอยู่อารมณ์ใหม่มันก็นี่มันเรื่องให้เหตุปัจจัยตามธรรมดาเนี่ย